มาเดินตลาดพี่ญาคนรุมอีกแล้วค่ะ เนี่ยจะมาซื้อไก่ย่างเนี่ยไม้ละ20
บาทค่ะร้อนๆเลยค่ะ
เอาร้อนๆให้หน่อยค่ะ เอา5ไม้นะ ไม้20ใช่ไหมเอาร้อนๆเออ
เอานี่ร้อนๆเลยไหม
ฮะ เอาร้อนๆเลย
ได้ค่ะแม่
ใหม่ๆร้อนๆอ่ะอันนี้ร้อนไหม
ไม่ร้อนเอานี่ก็ได้
เอานี่
ไหนอีกนี่ไหมนี่ไหมแม่
เอาที่มันมี
นี่ เอาแม่เลือกเอา
ไม่ค่อยเลือกเองแล้วกัน
เลือกเอาเลือกเอาเลือกเอา
อยากได้หนังหนังอ่ะ
เลือกเอาเลือกเอาแม่เลือกเอา เลือกเอา
นี่5ไม้นะคะ เอา1 2 3 4 5ไม้นี้โอเค โอเค อันนั้นไม่เอาที่อยู่ข้างในถุงโอเค อันนี้
มีไม้ไหนไม้นี้
5
ไม้นี้ ร้อนๆเลยแม่เลือกเลยค่ะ
เอา
จ้ะ ฮะ ไม่มีสี
ไม่มีสีจะป้า
ไม่มีสีไม่มีน้ำตาลค่ะ ขอบคุณนะคะ
ดังจะตายเนี่ยนี่100 บาทเต็มถุงเลยค่ะ
20 ค่ะแม่ 5 ไม้ร้อยจ้ะ
ไม้ละ 20 5ไม้100
สวยๆค่ะ
นี่มาเลยมาอุดหนุนเจ้านี้เลยนะคะตลาดพี่ญาคนรุม
เลือกได้ลูกเอานี่ก็เลือกได้
ได้แล้วค่ะ วันนี้มือกล้องลูกสาวน้องเบนไม่ได้มาด้วย นี่อันนี้ก็อร่อย ขนมครกนี่
นมข้าวต้มทาน
นี่มากับน้องนางคนสวยวันนี้
นางน้อยพาเที่ยว
<laughs> พากินพาเที่ยว
ฝากช่องด้วยนะคะ
ค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะคะ
พี่หน่อยแล้ววันเพชร